Mazda 2 ปี 2018 ผ่อน 6,000 ตลอดสัญญา เงื่อนไขสุดว้าว เป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับกัสสามเหลี่ยมออโต้อีกแล้วนะคะ วันนี้กัสก็พารถสวยๆ ราคาสุดคุ้มมารีวิวกันอีกแล้วนะคะ กับเจ้าตัวนี้เลยนะคะ Mazda 2 ตัวนี้เป็นตัว Skyactiv 1.3 นะคะ รุ่น High Plus ปี 2017.18 นะคะ ราคาออกใหม่ป้ายแดงคันนี้อยู่ที่ 600,000 กว่าบาทนะคะ แต่วันนี้กัสพาพร้อมกับราคาสุดคุ้มนะคะ ถูกกว่าป้ายแดงนะคะ เกือบ 300,000 บาท เดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกันเลยนะคะ ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Minor Change ที่เปลี่ยนจากเริ่มเปลี่ยนแต่ปี 17 นะคะ ก็คือไฟหน้าของเขาจะเปลี่ยนไปเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ LED นะคะ รูปตัว C ยาวลายพาดยาวไปถึงเส้นตรงนี้เลยนะคะ ด้านบนตรงนี้เห็นจะมีแบบเป็นตัวครอบไฟนะคะ เป็นลายคาร์บอนมาด้วยด้านในนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้ายังเป็นแบบเดิมอยู่นะคะ แล้วก็มีตรงนี้เป็นกันชนหน้าลายคาร์บอนมาให้ด้วย พร้อมกับตรงนี้เลยนะคะ สีเงินอย่างสวยงามเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ ขอบ 15 แล้วก็ยาง N-Safe นะคะ เป็นยาง Dunlop รุ่น N-Safe ตัวนี้เป็นยาง ปีตรงรุ่นเลยนะคะ เป็นยางปี 2017 นะ ยางยังใหม่ล้อแม็กยังสวยงามนะคะ ไม่มีรอยขูดขีดเกาอะไรมาเลยนะคะ มาที่ด้านข้างนะคะ ไฟเลี้ยวตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ LED นะคะ เวลากด มาสวยไหมนะ ตรงนี้ก็จะเป็น Keyless Entry นะคะ เวลาที่เราเข้าไปในรถนะ เราสามารถกดตรงนี้ได้1ครั้งนะคะ ก็ปลดล็อกเวลาที่จะล็อกรถนะคะ ก็สามารถที่จะกดตรงนี้ได้เลย หรือนะคะ ใครที่เป็นคนขี้ลืม เวลาที่ออกจากรถแล้วลืมล็อกนะคะ เราสามารถที่จะปิดปุ๊บ เดินออกห่างจากรถนะคะ ประมาณสัก 30 เมตร เห็นไหมรถมันล็อกเองโดยที่เมื่อกี้กันไม่ได้กดนะ ประมาณ 30 เมตร รถล็อกเองทันทีนะคะ ตรงนี้นะ เป็นความปลอดภัยที่ Mazda ให้มานะคะสำหรับตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวรถกันเลยดีกว่า ว่าตัวนี้นะคะ ให้อะไรมาบ้าง เข้าไปภายในตัวรถแรกเริ่มเลยนะคะ ก็จะเจอกับนี่เลยเป็นพวงมาลัยนะคะ แบบหุ้มหนังสวยงามมาเลยทีเดียวนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ด้านซ้ายจะมีตัว ควบคุมเครื่องเสียงมาให้นะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้มี cruise control มาให้นะคะ เดี๋ยวสตาร์ทก่อน สตาร์ทเสร็จปุ๊บเห็นไหมเป็น pop-up นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Active Driving Display นะคะ แบบพับปิดเปิดได้นะคะ มาที่ตรงด้านล่างตรงนี้ เลขไมล์ใช้ไปเพียง 63,340 โลเท่านั้นเอง นะคะ ก็ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นแผงวงแผงเรือนไมล์แบบ minor change มาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเลนส์บอกน้ำมันนะคะ สามารถเปลี่ยนได้นะคะ เป็นอัตราสิ้นเปลืองต่างๆนะคะ เราก็ดูได้ที่ตรงนี้เลยเนาะ โอเคนะคะ มาตรงนี้จะเป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะคะ แบบทัชสกรีนเห็นไหม เราสามารถกดปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าเมื่อเราขับความเร็วที่เกิน 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ตัวนี้มันก็จะทัชไม่ได้โดยอัตโนมัติก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองนะคะ มาที่ตรงแดชบอร์ดนะคะ ตรงนี้เป็นบุแบบนิ่มนะคะ เป็นสีน้ำตาลเลยสวยงามนะคะ ลงมาที่ด้านล่างจะเป็นแผงแอร์นะคะ ควบคุมแอร์แบบอัตโนมัตินะคะ แบบมือหมุน ปรับพัดลมแอร์ตรงนี้นะคะ ปรับองศาแอร์ตรงนี้นะคะ ปรับช่องลมแอร์ออกก็ที่ตรงนี้เลย ง่ายๆก็คือปรับไปที่อัตโนมัติได้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นกดไล่ฝ้านะคะ ด้านล่างมี CD มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่องตรงนี้นะคะ เป็นช่องใส่ SD card นะคะ Navigator ตัวนี้ไม่ได้มีมาให้ แต่ถ้าใครอยากจะซื้อเพิ่มก็สามารถแจ้งได้หรือว่าติดต่อซื้อที่ศูนย์ Mazda ได้เลยนะคะ ทั่วประเทศไทยนะคะ มาที่ตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวเชื่อมพอร์ต USB มาพร้อมกับสาย AUX แล้วก็ตัวแปลงไฟ 12 โวลต์ 120 วัตต์มีมาให้นะคะ แล้วก็ช่องใส่ของเล็กๆตรงนี้นะคะ อ่ะแผงเกียร์นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดกึ่ง manual นะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยน manual ได้เป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆโดยการปัดมาทางขวาเล็กน้อยนะคะ มันก็จะขึ้นตัว M เห็นไหม โดยที่เราสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้นะคะ ตามรอบของรถที่วิ่งเลยสูงสุดถึง 6 สปีดหรือ 6 เกียร์นั่นเองนะคะ อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นตัว shift เกียร์สปอร์ตนะคะ เวลาไว้สำหรับเวลาเร่งแซงนะคะ เวลาช่วงเวลาขับขันต้องการแซงด่วนถนน 2 เลนอะไรแบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วก็มองว่าตรงนี้มันจะมาพร้อมกับการสิ้นเปลืองของน้ำมันนะคะ ซึ่งจริงๆรถตัว Mazda 2 เองเนี่ยอัตราเร่งของเขามา ทำรอบมาได้ดีอยู่แล้วนะคะ ถึงจะไม่ใช้ยังไงมันก็แบบเหยียบพุ่งอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง signature ของ Mazda เลยก็คือของเขานะคะพวงมาลัยจะค่อนข้างเบานะคะ นี่ทำมือเดียวได้เลยเพราะเขาเป็นคนขับรถมือเดียวนะ ใช้ตัวนี้เนี่ยสบายเลยนะคะ แล้วก็เวลาที่ เราขับทางไกลเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ตัวนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ความเร็วที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะคะพวงมาลัยของเขาจะเพิ่มความหน่วงความหนักขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะคะ จะไม่เบาแบบนี้นะ มันก็จะหน่วงขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบเต็มระบบเลยนะคะ อ่ะขยับมาจากแผงเกียร์นะคะ ด้านล่างเป็น Control Center นะคะ ควบคุมหน้าจอได้นะคะ อย่างที่บอกเมื่อเราขับความเร็วที่เกิน 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหน้าจอ touch ไม่ได้ทำยังไง กดที่ตรงนี้เลยนะคะ ก็ปรับเครื่องเสียงต่างๆ ได้ที่ตรงนี้นะคะ ปุ่ม Home นะคะ ปุ่ม push ปิดเปิดเสียงนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหน้าจอของเขาไม่สามารถปิดได้นะคะทำได้เพียง ปิดพักหน้าจอได้นะคะ พักหน้าจอได้อะเมื่อการแสดงผลแบบนี้ แต่เราไม่สามารถปิดจอได้อะสมมติก็จะเปิดเพลงนะ สมมติก็จะเปิดเพลง เราฟังเพลงอยู่ใช่ไหมมันจะปิดจอแต่เพลงก็ยังคงทำงานนะคะ ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็ตรงนี้ไม่รู้ว่า อาจจะขัดใจในช่วงแรกนะคะ อย่างคนแบบอยากขับรถเงียบๆตรงนี้ก็แค่ปิดจอแล้วก็ปิดเสียงเอานะคะ มันจะปิดโดยถาวรไม่ได้นะคะ แต่ถ้านานๆไปเดี๋ยวก็ชินเองเนาะโอเค ตรงนี้ก็จะเป็นตัว เกียร์นะคะ ไม่ใช่ตัวเบรกมือนะคะ สามารถดึงขึ้นลงได้ ตรงนี้ยังไม่เป็นไฟฟ้านะคะ ก็เป็นตามสไตล์นะคะ เป็นรถอีโคคาร์เนาะ ถัดมาตรงนี้เป็นที่วางแก้วให้2ช่องนะคะ พร้อมกับด้านข้างของคนขับมีมาให้นะคะ เบาะนี้เป็นเบาะหนัง กึ่งผ้านะคะ เห็นไหมด้านข้างมันเป็น หนังอะแต่ตรงกลางมันไม่ใช่หนังอะมันเป็นหนังกลับ มันเป็นหนังนั่นแหละ แต่มันเป็นหนังกลับนะคะ แต่ว่าก็อาจจะต้องกังวลในเรื่องของการทำความสะอาดนิดนึงนะคะ ก็ระวังเอาเนาะไม่ได้ยากจนเกินไป โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูทางด้านหลังกันบ้างดีกว่า นะคะเดี๋ยวเปิดด้านท้ายไว้ให้ด้วย ด้านหลังก็ไม่ได้แคบไม่ได้กว้างจนเกินไปนะคะ เข้ามาทางด้านหลังพบกับเบาะสีน้ำตาลสวยงามเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เบาะนั่งก็โอเคนะคะ คนที่สูงประมาณสัก180ขึ้นไปอาจจะ ติดหลังคานิดนึง แต่ว่าจริงๆกันมองว่ายังไม่ต่ำเท่ากับ Mazda CX-3 นะ ก็ยังกว้างกว่าหน่อยนึง แต่ถ้าเกิดสูงกว่านี้ก็อาจจะต้องนั่งในลักษณะของการกึ่งนั่งกึ่งนอนประมาณนี้นะคะ มันก็จะได้หัวไม่ชนเนาะ แต่จริงๆอ่ะถ้า คืออย่างที่บอกแหละ Mazda เขาไม่ได้โฟกัสไปทางคนตัวใหญ่มากๆ หรือว่าจำเป็นต้องนั่งข้างหลังเยอะๆนะคะ มันเป็นรถแบบสไตล์วัยรุ่นเนาะอาจจะไม่ cover สำหรับคนที่ตัวสูงหรือว่าตัวใหญ่นะคะ ก็วัยรุ่นทั่วไปธรรมดาก็ใช้งานได้นะคะ ปกติ อาจจะ positive เขาเรียกว่าอะไร ไปโฟกัสไปทางกลุ่มคนพวกนี้มากกว่านะคะ พวกนักเรียนนักศึกษาอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งจริงคนไทยไม่ใช่คนร่างใหญ่อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเนาะ อ่ะมาทางด้านหลังนะคะ ตรงนี้มีล้ออะไหล่มาให้นะคะ พร้อมกับแม่แรงแม่แรงอยู่ตรงไหนเอ่ยแม่แรงอยู่ข้างใต้ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ มีแม่แรงมาให้นะคะ แล้วก็ชุดอุปกรณ์เครื่องมือครบนะคะ ยางอะไหล่ยังไม่ผ่านการใช้งานเห็นไหมดอกยางยังอยู่ครบนะคะ ใหม่มาก เปิดขึ้นมาได้กลิ่นยางแรงเลย <laughs> โอเค ประมาณนี้นะคะคร่าวๆอ่ะตัวนี้มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ ก็ถือว่ามาได้ครบเลยทีเดียวนะ รถคันนี้นะ ออกใหม่ป้ายแดงอย่างที่บอก 600,000 กว่านะคะ แต่วันนี้กัดมาพร้อมกับราคาพิเศษนะคะ คันนี้หากลูกค้ามาหน้าร้านนะคะ ราคาหน้าป้ายเขาจะอยู่ที่ 459,000 บาทนะคะ แต่วันนี้ราคาสุดพิเศษ ถ้าใครดู YouTube กัดและพร้อมจบนะคะ ขอราคาพิเศษจัดให้จัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะคะ ราคาเงินสดตัดโปร ไม่รวมค่าดำเนินการและไม่รวมแวตนะคะ ราคาเหลือเพียง 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ 399 นะทุกคนราคาพิเศษมากนะคะ ปี 17.18 ภายในครบครันได้ทุกอย่างเลยฟังก์ชันเนี่ยจัดหนักจัดเต็มให้จริง ๆ เลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะก็ติดต่อมาได้เลย หรือใครที่อยากจะซื้อจัดไฟแนนซ์นะคะ ราคาสุดพิเศษ ราคาเพียงนะคะ วันนี้ใช้เงินออกรถ 19,000 บาทนะคะ เฉพาะลูกค้าขอเป็นลูกค้าเครดิตดีนะ ออกรถเพียง 19,000 บาท ผ่อนเพียง 6,444 บาท ตลอดสัญญานะคะ ใช้เงินออกรถ 19,000 บาท ผ่อน 6444 ผ่อน 6,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ ใครที่สนใจสามารถติดต่อกันได้เลยที่เบอร์ 0983900355 หรือว่าใช้เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็สามารถออกรถกับสามเหลี่ยมออโต้ได้นะคะ เพราะสามเหลี่ยมออโต้รถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกกัสสามเหลี่ยมออโต้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ